สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Blessing House at Wow Action กลับมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์และทุกครั้งที่เรามาพบกันเรานำพระวจนะของพระเจ้า พระคำของพระเจ้านำชีวิตคุณผู้ชม แต่ละตอนแต่ละตอนนั้นหวังใจและเชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นจะรับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ผ่านท่านอาจารย์หมอวรุณเลาหะประสิทธิ์หรือท่านอาจารย์ดรคมเอกก็ตามนะคะ คุณผู้ชมคะพระวจนะเหล่านั้น หรือพระคำของพระเจ้าเหล่านั้น สามารถเอาไปต่อยอดที่จะเกิดผลในชีวิตของคุณผู้ชม รวมทั้งคำหนุนใจของรุ่งฟ้าก็เหมือนกัน หากว่าคุณผู้ชมท่านใดชอบ อยากติดตามก็กดติดตามได้นะคะ หรือจะแชร์ต่อก็ได้นะคะ เราไม่หวงลิขสิทธิ์ และที่สำคัญเราขอบคุณพระเจ้า เมื่อเราทำภารกิจของพระเจ้า เมื่อเราให้พระวจนะของพระเจ้า เป็นโคมสำหรับเท้าของเรา เราเห็นความสำคัญและเห็นการเติบโตที่พี่น้องที่ฟังการสอน ฟังพระคำของพระเจ้าผ่านรายการเติบโตมากขึ้น หลายคนโทรมาคุยส่วนตัว หลายคนโทรมาให้อธิษฐานขับผีรักษาโรค คุณผู้ชมคะหลายคนบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมนุษย์ไม่รู้ พระเจ้าก็ไม่รู้ แต่ในพระวจนะพระเจ้าวันนี้ที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้ ก็คือไม่ว่ามนุษย์คิดอะไรพระเจ้าทรงรู้ทุกอย่าง หากว่ามีใครที่คิดว่ามนุษย์ไม่รู้พระเจ้าก็คงไม่รู้ พระเจ้าคงจะอภัยบาปบางบาป สิ่งบางอย่างที่เราทำแล้วเราอธิษฐานสารภาพบาป พระเจ้าคงจะยกโทษให้เราอยู่มั้ง หากว่าความคิดนี้เป็นของคุณผู้ชมวันนี้เรามาฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันดีไหมคะคุณผู้ชมคะ พระวจนะของพระเจ้าวันนี้จากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสไปอ่านทั้งหมดของบทนี้นะคะ พระวจนะบอกกับเราว่า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์ และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงประจักษ์ในความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล คุณผู้ชมคะยังมีอีกหลายตอนที่พระเจ้าทรงรู้จักชีวิตของเรา พระองค์ตรวจสอบเรา คุณผู้ชมคะและอีกสองข้อสุดท้ายข้อ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บอกกับเราว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงค้นดูข้าพระองค์ และทรงทราบจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงลองข้าพระองค์ และทรงทราบความคิดของข้าพระองค์ และทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในมันคานิรันดร์ หากแม้นว่ามีใครที่คิดว่าบางเรื่องที่เราทำและพระเจ้าไม่รู้ พระคัมภีร์บอกพระองค์ทราบทุกอย่าง พระองค์ตรวจสอบทุกอย่าง วิถีใดๆที่พระเจ้าให้เราทำหรืองานใดๆที่เราทำ เราดำเนินชีวิตเราคิดอะไรพระเจ้ารู้หมดค่ะ พระคำของพระเจ้าพูด พระองค์ตรวจสอบ ก่อนที่ลิ้นเราจะพูด พระองค์ทรงทราบทุกอย่าง ถ้ามีโอกาสเชิญคุณผู้ชมไปศึกษาหนึ่ หนึ่งสามเก้า นะคะ พระธรรมสดุดี หนึ่งสามเก้า เป็นพระวจนะที่เตือนสอนเรา แม้เราจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ถ้าวันนี้เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้า หากเรามีผู้รับใช้ที่ต้องการเงินจากสมาชิก แต่เรามาอ้างว่างานของพระเจ้าสำคัญ ท่านต้องมีส่วนถวาย ท่านทำงานนี้ท่านจะมีบำเหน็จนะ ท่านจะมีรางวัลนะ แล้วถ้าหากเราเป็นผู้รับใช้แล้วเราไปบอกสมาชิกแบบนั้น โดยที่เราต้องการเงินของเขา แต่เอาบำเหน็จรางวัล เอางานของพระเจ้า เอาสิ่งที่พระเจ้าจะตอบแทนเขามาเป็นข้ออ้าง เราต้องขอพระเจ้าที่จะลบเลยค่ะ อย่าให้งานของพระเจ้ามีข้อแลกเปลี่ยนกับเงินของสมาชิก เช่นเดียวกัน อะไรก็ตามที่เราทำแล้วเราคิดว่าเราอธิษฐานแล้วพระเจ้ายกโทษ ใช่ค่ะ ความพิเศษของพระเจ้าคือพระองค์รักเรา ทุกครั้งที่เราสารภาพบาปและกลับใจจริงๆ พระองค์จะยกโทษ แต่เราจะรับผลของเราอยู่นะคะ ผลที่เราได้รับต้องมาจากสิ่งที่เราทำไป เราทำดีเราต้องกินผลดี วันนี้คุณผู้ชมทำอะไรไว้ ขอเชิญพระเจ้ามาตรวจสอบใจคุณผู้ชมไหม พระคำของพระเจ้าสดุดีบอกกับเราผู้ที่เขียนพระวจนะของพระองค์เน้นย้ำว่าขอเชิญพระองค์มาตรวจสอบได้ไหมว่าความชั่วยังค้างอยู่ในเราไหม เราทำเนี่ยงานของเราที่เรารับใช้พระเจ้า เราคิดว่านี่คือของพระเจ้า หรือเรารู้ว่านี่พระเจ้าให้เราทำสิ่งนี้เราอยากทำให้พระเจ้า เราจึงไปหาวิธีไปหาคนที่มีตังค์ไปหาคนที่มีทรัพยากร สิ่งเหล่านี้เพื่อเอามางานของพระเจ้า เพื่อเอามาใช้ในพันธกิจของพระเจ้าหรือไม่ หรือเราทำตามที่พระเจ้าให้เราทำ และผู้จะเป็นผู้นำคนมีเงิน มีทรัพย์สินคารหรือมีของประทานนั้นๆ มาร่วมงานเรา หากเรามีเล่ห์เหลี่ยม มีความชั่วใดๆ วันนี้ขอพี่น้องตั้งจิตอธิษฐาน ขอสารภาพกับพระเจ้า หากโซ่ตรวนแห่งความหลอกลวงนั้น เล่ห์กระเท่หรือเล่ห์เหลี่ยมที่เราอยากจะให้งานของพระเจ้าเกิดในชีวิตของเรา สิ่งเหล่านั้นถ้าพระเจ้าไม่ให้ทำอย่าทำเลยค่ะ เพราะเราจะไปสร้างตราบาปให้กับพี่น้อง สร้างตราบาปให้กับสมาชิก แล้วสิ่งเหล่านั้นมันเอื้ออำนวยให้ครอบครัวเรามีความสุข เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับชีวิตให้กับงานของเราแต่ฝ่ายวิญญาณสมาชิกหรือพี่น้องที่มีส่วนสนับสนุน ก็ต้องกลับไปเช็คว่าเมื่อท่านถวายแล้วเมื่อท่านมีส่วนในงานของพระเจ้า ให้พระเจ้าตรวจสอบท่านไหมว่าท่านทำนั้นท่านได้ผลดีอะไร ตรงนี้พระวจนะของพระเจ้าท้าชวนเราจริงๆ หากว่าในครอบครัวของคุณผู้ชมยังมีปัญหา แล้วคุณผู้ชมไปทำงานของพระเจ้า เห็นแก่คนอื่นมากกว่าคนในครอบครัวต้องกลับมาค่ะเช่นเดียวกัน เราเห็นแก่ครอบครัวของคนรับใช้พระเจ้า เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ถ้าคนนั้นรับใช้พระเจ้าตามคำสั่งของพระองค์ และพระเจ้าส่งเราไปช่วยผู้รับใช้ท่านนั้น เราจงทำเถิด แต่ถ้าเราทำไปแล้วไม่จบสักที ไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่สิ่งที่ทำให้ครอบครัวเราไม่มีความสุข มีแต่ปัญหาเกิดขึ้น เราต้องกลับมาย้อนดูตัวเอง ว่าเรากำลังทำผิดหรือทำถูก เรากำลังแย่งงานของพระเจ้าไหม หรือเรากำลังทำให้พระเจ้าพอพระทัย เพราะได้ทำงานที่พระเจ้าใช้เราทำ คุณผู้ชมคะ เรื่องเหล่านี้พระเจ้าเป็นผู้รู้ พระเจ้าปั้นแต่งชีวิตเรา พระเจ้ากำหนดหนึ่งวิญญาณหนึ่งชีวิตให้กับเรา พระเจ้ากำหนดงานให้กับเรา พระเจ้ากำหนดสิ่งดีให้กับเรา ทีมงานให้กับเรา อย่าให้เราเป็นตัวกำหนดงานของพระเจ้า แต่ให้เราจงเป็นผู้กำหนดชีวิตที่จะเดินตามพระเจ้า ต้องหางานของพระเจ้าให้เจอ และพยายามอธิษฐานทุกวัน ที่พระเจ้าจะล้างชำระเราให้สะอาด เชิญพระองค์เข้ามาตรวจสอบชีวิตของเราค้นดูวิญญาณเรามีเล่ห์เหลี่ยมกับพระเจ้าไหม วิญญาณของเรามีเล่ห์เหลี่ยมกับสมาชิกไหม วิญญาณของเรามีเล่ห์เหลี่ยมกับผู้รับใช้ไหม วิญญาณของเราเห็นแก่คนอื่นมากกว่า เห็นแก่คนในครอบครัวไหม วิญญาณของเรารักครอบครัวไหม ถ้าเราบอกว่าเรารักพระเจ้า แต่เราไม่ดูแลไม่รักครอบครัว แต่ไปรักครอบครัวอาจารย์ หรือไปรักครอบครัวของผู้รับใช้ ต้องกลับมาคิดค่ะต้องมาพิจารณาว่าขณะนี้เราทำผิดทาง เราหลงทางไหม หรือเราทำถูกทาง ถ้าเราทำถูก เราจะเจริญ ครอบครัวเราทุกคนจะมีความสุขแล้วจะไปในทิศทางเดียวกัน พระเจ้ากำลังคืนครอบครัวสู่ครอบครัว พระเจ้ากำลังคืนคนของครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว และพวกคนของครอบครัวนั่นแหละจะเข้าไปทำงานที่เกิดผลในคริสตจักรในองค์กรในงานในนิมิตที่พระเจ้าให้ทำดังนั้นคุณผู้ชมคะ อะไรก็ตามที่เราทำมาแล้ว เราไม่เคยขอพระเจ้าเข้ามาตรวจสอบ ไม่เคยขอพระเจ้ามาพิสูจน์ มาทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในชีวิตของเราไหม วันนี้ท้าชวนคุณผู้ชม หากแม้ว่าทางชั่วนั้น เราสามารถที่จะหยุดและไม่ไปสร้างให้คนอื่นมาร่วมการทำชั่ว หากว่าสิ่งใดที่เราทำและเราเชิญพี่น้องเชิญคนอื่นมาร่วมสังฆกรรมกับเราวันนี้คุณผู้ชมสามารถกลับลำได้นะคะ เพื่อพระเจ้าจะได้เปลี่ยนคุณผู้ชม เปลี่ยนตัวข้าพระองค์ เปลี่ยนครอบครัวข้าพระองค์ เปลี่ยนทุกคนในครอบครัวข้าพระองค์ เริ่มจากตัวของเราก่อน เมื่อเราเปลี่ยนคนรอบข้างจะเปลี่ยน พันธกิจของพระเจ้าจะรุ่งเรืองในชีวิตของคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ชมให้มีความสุขมากๆ การมีความสุขมากคือการที่พระเจ้าเข้ามาตรวจสอบในชีวิตของเราในวิญญาณจิตของเราและไม่มีความชั่วใดๆ ไม่มีทางชั่วใดๆ ไม่มีกรรมชั่วใดๆ ติดค้างอยู่ในเรา ชีวิตเราไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยมให้กับพระเจ้า ไม่มีการกระทำอะไรก็ตามเพื่อจะเอาพระเจ้ามาเป็นที่ตั้ง และตัวเองนั้นมาเอาผลประโยชน์ในงานของพระเจ้า สิ่งเหล่านี้คุณผู้ชมจะสะอาด ถ้าคุณผู้ชมไม่มีสิ่งชั่วอยู่ในชีวิตเราก็มีความสุข ขอความสุขนั้นเป็นของคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อคุณผู้ชมเชิญพระเจ้าเข้ามาตรวจสอบในชีวิตของคุณผู้ชม และชีวิตของคุณผู้ชมนั้นสะอาดไม่มีทางชั่วใดๆ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกับพระเจ้า ไม่มีกลลวงอะไรที่จะไปเอางานของพระเจ้ามาเป็นงานของตัวเอง และหาผลประโยชน์จากงานของพระเจ้า วันนี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนนั้น คุณผู้ชมจะมีความสุขมากๆ ขอพระพรแห่งความสุข พระพรแห่งสันติสุข พระพรแห่งความจำเริญรุ่งเรือง พระพรการยกขึ้น พระพรแห่งการชูขึ้น เป็นของคุณผู้ชมที่ไม่มีทางเล่กระเท ไม่มีอุบายใดๆ มีแต่สิ่งดีสิ่งถูก และพระเจ้าจะบอกกับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ พระองค์ชอบพระทัยคุณผู้ชมมาก ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ